มาดูอีกหนึ่งพิธีที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะจังหวัดเชียงใหม่ก็จัดให้มีพิธีทำบุญเมืองเสริมสิริมงคลและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามค่ะ จังหวัดเชียงใหม่โดยเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะจัดพิธีทำบุญเมืองเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์โดยมีพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระรามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจภูธรภาคห้าหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานและประชาชนชาวเชียงใหม่ร่วมประกอบพิธีโดยภายในงานนะคะมีการเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาเมืองแสดงพระธรรมเทศนาถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ค่ะ
สำหรับพิธีทำบุญสืบชะตาเมืองเชียงใหม่ในปีนี้นะครับก็ตรงกับวันแรมสองค่ำเดือนเก้าเหนือเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองและความผาสุกของประชาชนตลอดจนเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามที่เคยมีมาแต่โบราณโดยมีการประกอบพิธีสิบจุดพร้อมกันได้แก่ห้าประตูเมืองสี่แจงรอบคูเมืองเชียงใหม่และกลางเวียงเชียงใหม่ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ครับก็มีพุทธศาสนิกชนและก็ชาวเชียงใหม่เนี่ยเข้ามาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีแห่งความเป็นมงคลเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับ
ค่ะ